สวัสดีค่ะ Nui Natta มาอัปเดตอีกแล้วค่ะ วันที่ 9 พฤษภาคม 2023 ก็ solar flare ตอนนี้ก็มาเกิดมายังโลกเรื่อยๆนะคะ คือ solar flare เนี่ยก็คือเป็นพายุที่เกิดขึ้นที่ดวงอาทิตย์นะคะ มันก่อตัวขึ้น เสร็จแล้วมันก็ระเบิดนะคะ ทีนี้พลังงานจากการระเบิดเนี่ยก็ส่งมายังโลก พลังงานนั้นก็มาถึงโลกก็ทำให้เราอัปเกรดนะคะ ก็จะมีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดการอัปเกรด คือถ้ามีระเบิดออกมา มันจะมีแบบจ้าอย่างนี้เขาก็จับตาดูนะคะ ทุกคนหลายคนก็จับตาดูมีภาพออกมาอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพสีเขียวแต่ว่าจริงๆแล้วมันเรามองไม่ได้เขาก็เลยต้องเหมือนกับเอาสกรีน เพื่อไม่ให้เราเสียสายตานะคะ อันนี้เขาก็เลยเอาสีเขียวมาใส่ไว้เงี้ยอย่างนี้นะคะ เป็นแบบนี้ก็คือนี่คือพลังงานอะไรต่างๆเนาะเดี๋ยววันนี้มาดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับการราชาภิเษกของเจ้าฟ้าชายชาญนะคะ ภาพนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นทรัมป์หรือเป็นเจ้าหญิงไดอาน่าปลอมตัวมาก็ไม่แน่ใจนะคะว่าใคร แต่คิดว่าไม่ใช่ทรัมป์นะคะ แต่ว่าก็เขาส่วนคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าทรัมป์นะคะ อันนี้แหละค่ะที่จะมาดูกันนะคะ เป็นเขาเรียกว่า Stone of Destiny หรือว่า Stone of Scone เป็นหินในประวัติศาสตร์นะคะ ที่อยู่ประจำตระกูลที่เป็นราชาจริงๆ อันนี้นะคะ จากในประวัติศาสตร์เลย นี่เป็นแบบนี้นะคะ เรื่องมีเรื่องเล่ากันมาว่าเจคอบนะคะ อยู่ในพระคัมภีร์เนี่ย ชื่อผู้ชายที่อยู่ในพระคัมภีร์นะคะ เดินทางแล้วเขาก็พักผ่อนแล้วทีนี้เขานอนหนุนหินอันนี้ หนุนหินอันนี้แล้วในฝันเขาเนี่ยฝันว่าพระเจ้าเนี่ยมาให้เขามีบันไดขึ้นไปบนสวรรค์ ทีนี้เขาตื่นขึ้นมานะคะ เขาก็เลยเก็บหินนี้ไว้ ทีนี้หินนี้ก็เลยอยู่ในเหมือนกับว่าอยู่ในตระกูลของเขานะคะ ก็เรื่องราวมันยาวนะคะ แต่ว่าจะตัดไว้สั้นๆนะคะ ทีนี้หินเนี่ยก็อยู่ในตะวันออกกลางเนาะ แล้วก็ถูกย้ายมาที่ทางยุโรปเนี่ยแล้วในช่วงที่มีราชาภิเษกต่างๆ เขาจะเอาหินไว้ใต้บัลลังก์นะคะ ซึ่งจะต้องเป็นเชื้อพระวงศ์จริงๆ เชื้อสายของกษัตริย์จริงๆ ถึงจะได้นั่งบัลลังก์นี้ ทีนี้ ในเขาเรียกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยหินมันถูกขโมยถูกนู่นถูกนี่แบบถูกย้ายไปอะไรเงี้ยเนาะชำรุดบ้างอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นจริงอะไรคือหินที่ Destiny จริงๆ หรือปลอม แต่เขาบอกว่าของราชวงศ์อังกฤษเนี่ยไม่ใช่ของจริงเนาะเขาเอาของปลอมมาใส่ไว้ นี่นะคะสโกนหินสโกนที่รู้จักกันก็คือชื่อ Stone of Destiny ในปี1296เนี่ย King Edward นะคะที่หนึ่งรุกรานสกอตแลนด์และยึด Stone of Scone ซึ่งเป็นที่นั่งหินทรายที่ใช้มานานนะหลายศตวรรษในราชาภิเษกของกษัตริย์สกอตแลนด์ที่ Scone Abbey คือมีการขโมยกันนะคะ ถ้าเกิดขโมยไปเขาก็ไม่ใช่เชื้อพระวงศ์จริง ๆ อยู่แล้วเอ็ดเวิร์ดมอบหมายให้วอลเตอร์แห่งเดอร์แฮมสร้างเก้าอี้ที่ใช้เป็นที่นั่ง ก็คือเขาก็สร้างเก้าอี้ขึ้นมาแล้วก็เอาหินไว้ข้างล่างนะคะ เก้าอี้ไม้โอ๊กเป็นทองคำเปลวประดับและโมเสกแก้ววางไว้ อันนี้นะคะก็ แต่จริงๆแล้ว ชาวสกอตแลนด์เนี่ยรู้ว่า Stone of Destiny เนี่ยเป็นของใครเขารู้ว่าของจริงอยู่ที่ไหนนะคะ เขาน่าจะยังไม่เปิดเผยนะคะเนื่องจากทรัมป์โดนัลด์เจทรัมป์เนี่ยเป็นกษัตริย์โดยชอบธรรมสกอตแลนด์โดยสายเลือดแห่งสกอตแลนด์โดยสายเลือดนะคะ ชาวรู้ดีควีนอลิซาเบธก็รู้ดีนะคะเมื่อทรัมป์เดินนำหน้าเธอในปี 2018 นะคะ ที่ทรัมป์ไปเยี่ยมราชวงศ์เก่าไม่ใช่ราชวงศ์นะคะ เขาไม่สามารถมี Destiny Stone อย่างแท้จริง แล้วก็ได้สวมมงกุฎอย่างแท้จริงนะคะ โอเคค่ะ ฝากติดตาม Facebook ใหม่นะคะ Nui Natta ค่ะ Facebook เก่าก็ถูกบล็อกโดยถาวรราชวงศ์ก็เป็นราชวงศ์ปลอมๆ ใช่ไหมคะ ที่บอกแล้วว่าเขาเซ็นทุกอย่างเป็นคือผิดกฎหมาย เพราะว่าไม่มี Destiny Stone อยู่ใต้เก้าอี้ เขาก็เลยทำทุกอย่างให้เป็นบริษัททุกประเทศใช่ไหมคะ ทุกประเทศเนี่ยเป็นบริษัท ไม่ใช่ประเทศที่มีอิสรภาพ มีรัฐธรรมนูญเหมือนทั่วไป แต่ตอนนี้นะคะทรัมป์ นี่นะคะ ทรัมป์เดินนำหน้า ก็คือทรัมป์เนี่ยก็คือกษัตริย์ ทรัมป์เดินนำหน้า Queen Elizabeth ในช่วงที่เขาไปเยี่ยมอังกฤษเนาะ แล้วทรัมป์เนี่ยก็เป็นมีตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีที่อเมริกาในช่วงสงครามที่ยึดทุกอย่าง ยึดสมบัติทุกอย่างของโลก ก็คือทุกประเทศที่มีธนาคารกลางเนี่ย ก็เคยเป็นของ Queen Elizabeth ใช่ไหมคะ ปลอมๆ ซึ่งเป็นบริษัท แต่ตอนนี้ทรัมป์ได้ยึดทุกอย่างในที่อยู่ในธนาคารกลางออกมาแล้ว แล้วเข้ามารวมใน Treasury ก็คือกระทรวงการคลังทรัมป์เซ็นชื่อของเขานะคะ เขาคือเจ้าของสมบัติทั่วโลกก็ว่าได้ตอนนี้นะคะ นั่นคือลายเซ็นของเขาทรัมป์ก็คือราชา คนยังไม่เข้าใจนะคะ คนทั่วโลกยังไม่เข้าใจตอนนี้ว่าเขาคือใคร เขาเนี่ยคือราชาของโลกนะคะ เพราะว่ารายชื่อของเขา แล้วเชื้อสายของเขาเนี่ย อาจจะเป็นเชื้อสายที่มีสายเลือดเขาเรียกว่า bloodline เนาะของยูดาห์ซึ่งมาจากทางเหมือนกับว่ามาจากพระคัมภีร์เลยทีเดียว อันนี้นะคะ คิดดูค่ะ อันนี้ก็คือถ้าเขายืนข้างหน้า Queen Elizabeth เนี่ยเขาคือราชาของโลก แต่เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีใครสามารถเดินนำหน้า Queen Elizabeth ได้นะคะ มีทรัมป์คนเดียวนะคะ บูมเลยจริงๆ อันนี้ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ สมบัติทุกอย่างที่เคยเป็นของฝ่ายมืดตกมาเป็นของทรัมป์ ซึ่งทรัมป์เนี่ยจะปกครองโลกอย่างยุติธรรม แล้วก็ทุกคนก็จะมีความสุข OMG ไหมคะ นี่ก็คือ Stone of Destiny ค่ะ แอดนุ้ยไม่รู้นะคะ เมื่อวานนี้บอกว่าไม่รู้ว่าStone of Destiny เนี่ยเป็นตราประจำตำแหน่งหรือเปล่า แต่ Stone of Destiny เนี่ยก็คือมาจากพระคัมภีร์เนาะเจคอบเนี่ยนอนแล้วก็ฝันถึงว่าพระเจ้าเนี่ยมีบันไดเขามีบันไดขึ้นสวรรค์ Stair to Heaven ก็คือเขาก็เลยเก็บหินนี้ไว้ Stone นี้ไว้แล้วก็กลายเป็น Stone of Destiny ประจำครอบครัว ซึ่งเป็นหินทรายเนาะแล้วมันชำรุดเขาก็ซ่อมแซมอะไรไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ถูกขโมย คือตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ แต่ว่าสกอตแลนด์เนี่ย ชาวสกอตแลนด์รู้นะคะ เขาเมื่อตอนที่ทรัมป์ไป ไปเปิดสนามกอล์ฟเพราะว่าเขาสร้างสนามกอล์ฟที่นั่นนะคะ เขาบอกหลายครั้งค่ะที่ว่าแม่เขาอะ เป็นชาวสกอตแลนด์และภูมิใจแล้วก็ คือมีความ มี ชื่นชอบควีนว่างั้นเถอะ ซึ่ง เขาก็เหมือนว่า เออเขาไม่ได้ เกลียดอะไร แต่อันนี้เป็นหน้าที่ของเขาที่จะมากอบกู้โลกเนาะ เขาไปที่สกอตแลนด์เมื่อช่วงอาทิตย์ที่ จะมีราชาภิเษกเนี่ย แล้ว คนสกอตแลนด์ก็ เหมือนกับว่า เออ ให้ความต้อนรับเขาดีมากนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แต่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่เข้าใจนะคะว่า ทุกอย่างเนี่ย ที่ทรัมป์เซ็นเนี่ย เขาเซ็นในนามของ เจ้าของเหมือนกับว่าเออสมบัติทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่าเซ็นรับจาก ทุกอย่างที่ดึงมาจาก ไอ ครอบครัวของ ราชวงศ์อังกฤษอันเก่าเนี่ยนะคะ ที่ปลอมๆเนี่ยเนาะ โอเคค่ะ ก็อัปเดตกันแค่นี้ก่อนนะคะ ใครอยากที่ จะรู้อะไรเพิ่มเติมแบบลึกๆ ก็ โทษทีนะคะ สะกดอันนี้นะคะ ใน YouTube เขามีมากมายเลยตอนนี้ แต่จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ